สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ <laughs> ไม่พ้นเรื่องผมสักทีนะคะ <laughs> วันนี้อากาศดีมากเลย แต่ก็ ครึ้มๆนิดๆนะคะ แต่ก็ยังมีแสงแดดนะคะ วันนี้ มี นำเสนอสิ่งที่ดีๆ คือ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรเนาะ ความสวยความงามเนี่ย มนุษย์เราต้องเสพนะ ไม่ว่าท่านหญิงหรือท่านชาย ความสวยเนี่ย ประหยัดกันไม่ได้เลย ไม่หล่อก็ไม่ได้ ยิ่งผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็ต้องยิ่งสวย ไม่ใช่บอกว่าแต่งงานแล้วโอ้ยยังไงก็ได้ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวคนข้างกายเบื่อ เบื่อไปตามสาวอื่นเสร็จเลย ร้องไห้เลยนะ ยิ่งผู้ชายก็ต้องยิ่งดูดีนะคะ ต้องมีบุคลิกที่ดี ไม่จำเป็นต้องหล่อ ผู้ชายเนี่ยหล่อที่บุคลิกนะคะ หล่อที่ความสะอาด ผู้ชายเนี่ย เหมือนตัวจันวงเดือนเนี่ยไม่เคยมองผู้ชายที่หน้าตาไม่ใช่เลย ไม่มีสเปค แต่ไปมองที่หล่อที่จิตใจ ขอให้เป็นคนใจดี แล้วก็หล่อที่บุคลิกภาพคือความสะอาด เป็นผู้ชายสะอาด อุ้ย นอกเรื่องไปละ มันไม่ใช่เรื่องผมนะคะ มาเข้าเรื่องผมกันดีกว่า ผู้หญิงนะคะ ต้องมีเรือนผมที่สวยงาม เรือนกาย เรือนผม เรือนชานเนี่ย ตามตำราเลยนะคะ เราจะมีกระเป๋าลับอยู่เสมอสำหรับท่านหญิงนะคะ เศรษฐกิจจะเป็นยังไง ไม่รู้ล่ะ เราต้องสวยไว้ก่อน หยุดสระผมได้ไหม ไม่ได้ เศรษฐกิจไม่ดี งั้นเอาสไลด์มาสระผมก่อนได้ไหม ได้ไงล่ะ หมดเลย และแชมพูที่ตามท้องตลาดมีเยอะแยะ มีค่ะ ของเขาก็ดีไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ดีสู้แฮร์สปาไทยไม่ได้ นี่ <laughs> พูดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนล่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเรามีสมุนไพรไงคะ เรามีสมุนไพรเป็นภูมิปัญญาไทย เขาเรียกว่าเภสัชกรของแผ่นดินนะ ได้พูดซ้ำบ่อยมากจนน่าเบื่อเลย หมอของแผ่นดินน่ะ สมุนไพรอะค่ะ คุณค่า เพราะแชมพูทั่วไปเนี่ย เขาเน้นสระ เน้นที่เส้นผม เขาไม่ได้ มาเน้นที่หนังศีรษะ ถ้าแบรนด์แฮร์สปาไทยเราเน้นทั้งเส้นผมและหนังศีรษะเลย นะ ตอนนี้ เซตที่นำมาวางนี้เหมาะกับท่านใดบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ ท่านที่ ทำงานออฟฟิศเหนื่อยล้าจากการทำงาน ถ้าท่านชายจบที่ขวดเดียวก็พอ เหนื่อยล้าแล้วก็ท่านที่ ปวดหัวบ่อยๆ ท่านที่เหนื่อยล้าชอบปวดหัว เพราะว่าเวลาเราคิดอะไรที่มันพลังลบเนี่ย นิวรอนจะแผ่กิ่งก้านสาขาไปเกี่ยวกัน ก็ทำให้ เกิดอาการ มัดรวมกันแล้วตึงที่เส้นหัว อันนี้เราผสมฝางด้วยนะคะ จะมีฝางผสมอยู่ในแชมพูก็จะทำให้ แล้วก็มีสูตรกลิ่นเย็นเป็นอโรมาสปานะคะ ก็เรียกว่าทำให้ผ่อนคลาย ทำให้เย็นหนังศีรษะนะคะ เย็นหนังศีรษะ ผู้สูงอายุชอบซื้อไป ใช้กัน สูตรนี้บอกว่าดีมากเลยอาจารย์ หายปวดหัวเลย วันนั้นโอ้โห ซื้อไปใช้นะ ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นช่างผมนะ รวมกันไปแบ่งกันญาติๆนะ สั่งไปตั้ง เท่าไหร่อ่ะ ร่วม2โหลมั้งคะ รวมตั้ง20กว่าขวดเฉพาะแชมพูสปานะคะ ตอนนี้เคราตินทำหน้าที่อะไร เหมาะสำหรับ ถ้าช่างผมใส่ในยายืดเลยนะคะ แล้วก็หลังยืดก็มานวดอีกทำให้ผมเหยียดตรง พอแต่ไม่ใช่ว่ามีสารเคมีนะ ไม่มีสารเคมีเลยนะคะ มีแต่ตัวสารบีเทนที่ทำให้คลายผม นะ อย่าไปเผลอนวดผมดัดนะคะ จะตรงทันทีนะคะ เซตนี้เหมาะสำหรับท่านหญิงที่ผมหยักศกนะ 1 สระ 2 ใช้ตัวนี้นวด ไม่ต้องมาหมักนานนะคะ ก็สระแล้วก็นวดไปปกติ เสร็จแล้วเช็ดผมให้หมาดก็มาใช้ตัวอาหารผมใบจำปาป่านะคะ ล้างสารพิษ ล้างสารเคมีตกค้างที่หนังศีรษะ ที่เส้นผม เพราะว่าคนเราทำเคมีบ่อย ตัวนี้จะเป็นตัวล้างถอนพิษนะ ส่วน พอใส่เสร็จแล้วเราเช็ดผมให้หมาด เป่าผมให้แห้งสนิทเลยนะคะ เป่าให้แห้งสนิทและจับผมยึดตรงๆ เสร็จแล้วเราก็มาจบด้วยอาหารผม ตัวนี้ oil perfume นะคะ เป็น oil perfume ที่ ใช้ได้ทั้งผมลอนดัดและผมตรงนะคะ ล็อกลอนผมให้ผมเนี่ยลอนดูเงาและฉ่ำ นะคะ ใช้ได้ทุกวันเลย พอตื่นเช้ามา ดูผมไม่เป็นทรงไม่มั่นใจใช้ได้อีก ใช้ได้อีกเลย ลูบขยี้ที่ผมแล้วก็ลูบไปที่เส้นผมนะคะ เซตนี้เหมาะสำหรับท่านหญิงค่ะ เหมาะท่านหญิงท่านชายใช้แชมพูขวดเดียว ตัวแชมพูเนี่ยเขา ไม่ได้ ทำให้ผ่อนคลาย เฟรชชี่ เฟรชชี่อย่างเดียวนะคะ แต่เขายังทำให้ ผมขึ้นด้วย เพราะทุกสูตรมีผมขึ้น ถ้าผมร่วงไม่มากใช้สูตรนี้ได้เลย ถ้าร่วงมากก็ต้องใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะ ทำให้ผมขึ้นลดร่วง เพราะว่ามีสมุนไพรต่างๆที่อยู่ใน แชมพูขวดนี้นะคะ ผ่อนคลาย ทำให้ผมเหยียดตรง ผมหยักศก ใช้เคราตินนวดนะคะ อาหารผม ช่วย ถอนพิษล้างสารพิษสิ่งสกปรกตกค้างท่านที่ทำเคมีบ่อย4ตัวเหมาะมากเลยนะคะ ท่านรู้สรรพคุณอย่างนี้แล้วท่านสอยเลยค่ะนะคะ ท่านต้องดูแลนะคะ แฮร์สปาไทยนะคะเป็นแชมพูสมุนไพรที่ดูแลท่าน ท่านคือบุคคลที่คู่ควรนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ฟังวิดีโอจนจบนะคะขอบคุณมากค่ะฟังแล้วสั่งได้เลยนะคะ